สวัสดีค่ะคุณผู้ชม บันทึกเมืองอรัญ เทศบาลเมืองอรัญญประเทศ โดยนายกรชัยธนาสิกุลนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร และสมาชิกสภาเทศบาลเมืองอรัญญประเทศ ขอเชิญชมคอนเสิร์ตคาราบาวข้าวพันธุ์ดี ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ที่สวนการตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป บัตรราคา ห้าสิบบาท จองได้ที่ห้องทะเบียนและบัตร
เจียมเพราะจนเป็นคนอย่างข้าเกิดเป็นราชาเงินผ่อนเมืองไทยทำงานทำเงินและทำเกินเงินเดือนเศรษฐกิจขาดเกลื่อนเงินเดือนไม่พอใช้ให้เราทำงานทำแรงเงินตราแต่ต่อตีราคาต่ำกว่าความเป็นไปการค้าการขายก็คิดให้มีเงินผ่อนดาวไม่เดือดร้อนผ่อนตามสบายข้าวของเครื่องใช้ก็ซื้อได้ด้วยดาวผ่อนกันยาวยาวดอกเบี้ยบานประไทยดอกทวีคูณก็หมุนเดือนชนเดือนละเขาคอยมาเตือนว่าผ่อนช้าเกินไปก็อยากจะใช้และสิ่งของจำเป็นเออ
รายได้เพื่อการกุศลค่ะ
ก็อยากจะใช้และสิ่งของจำเป็นทีวีตู้เย็นจำเป็นต้องใช้ความสุขเล็กน้อยนี่ว่าจะถอยวิดีโอมาฉายดูหนังโป๊ที่กลาดเกลื่อนเมืองไทยให้ลืมทุกโศกลืมโลกวกวนลืมหน้าคนบางคนที่ชอบเอาเปรียบอยู่ลำไป